บิ๊กตู่ลุงป้อมกับขุนศึกที่รายล้อมในรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ หลายพรรคการเมืองเร่งเดินเครื่องเพื่อเตรียมเข้าสู่สมรภูมิเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมเต็มสูบ ขณะเดียวกันแต่ละพรรคพบว่า แกนนำยังทยอยดึงคนดัง คนมีชื่อเสียงในวงการต่างๆมาเสริมทัพ เพื่อสร้างความแข็งแกร่งที่บางคนอาจไม่ได้ลงสมัครสสแต่มาทำงานการเมืองเบื้องหลัง คอยสนับสนุนพรรคในช่วงเลือกตั้งมองไปที่พรรคสองลุงคือพลังประชารัฐของลุงป้อม พลเอกประวิตรกับรวมไทยสร้างชาติของลุงตู่ พลเอกประยุทธ์ จะเห็นความเคลื่อนไหวในการรวบรวมขุนศึกไว้ข้างกายที่พรรคตัวเองชัดเจน อย่างพลังประชารัฐล่าสุด บิ๊กป้อม เปิดตัวพลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูล ณ อยุธยา อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยุครัฐบาลทักษิณมาเสริมทัพพลังประชารัฐ ช่วยงานเลือกตั้งภาคอีสานให้แน่นขึ้น สำหรับพลเอกธรรมรักษ์เคยเป็นแกนนำไทยรักไทย ที่ก็คือเพื่อไทยในปัจจุบัน ซึ่งยุคนั้นเป็นหนึ่งในคีย์แมนหลักของทักษิณและไทยรักไทย ในการดูแลพื้นที่เลือกตั้งภาคอีสาน ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก่อนจะเจอวิบากกรรมในชีวิตในคดียุบพรรคไทยรักไทย จนต้องโทษคดีอาญา แต่สุดท้ายศาลอุทธรณ์ยกฟ้องทางการเมือง ถือว่าพลเอกธรรมรักษ์เป็นคนมีของพอสมควร และเจ้าตัวคงต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าทหารแก่ไม่มีวันตายเป็นเรื่องจริง และอยากแสดงฝีมือให้ทักษิณเห็นและหลังแยกทางกันเด็ดขาดเลยเข้าข้างบิ๊กป้อมที่รู้ว่าพลเอกธรรมรักษ์บาดหมางทักษิณเลยไปดึงมาเพื่อหวังใช้ความเก๋าทางการเมืองของพลเอกธรรมรักษ์ช่วยกันสกัดแลนสไลด์เพื่อไทยในอีสาน ส่วนการดึงบุคคลจากวงการต่างๆมาเสริมทัพเป็นขุนศึกพลังประชารัฐ หลังจากนี้คาดว่าไพ่ในมือของบิ๊กป้อมยังไม่หมดแค่นี้ บ้านป่ารอยต่อของบิ๊กป้อมคงต้องเปิดรับคนเข้ามาอีกหลายรอบ หลังก่อนหน้านี้ดึงมาได้หลายคน ทั้งอดีตคนพลังประชารัฐที่ดึงให้ comeback กลับมาหลังออกจากพรรคไปก่อนหน้านี้ เช่นอุตตมะสาวนายน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สนธิรัตน์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ธรรมนัส สกลที พลเอกวิเทพ หัสดิน ณ อยุธยาเป็นต้น รวมถึงการดึงคนต่างพรรคให้มาอยู่ด้วยมากมาย เช่นเสี่ยโต อภิชัยเตชะอุบล นักธุรกิจพันล้านจากประชาธิปัตย์ ที่ตอนนี้เป็นอีกหนึ่งในทุนคนสำคัญของพลังประชารัฐ นิพิฏฐ์อินทรสมบัติ และอดีตสสปัตตานีหลายสมัยจากประชาธิปัตย์ ที่มาเสริมทัพให้พลังประชารัฐ ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แน่นขึ้น และยังมีมิ่งขวัญแสงสุวรรณอดีตรองนายก ธีรชัยภูวนาถนารานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีนักวิชาการอิสระด้านพลังงาน ที่กลุ่มนี้มาเสริมทีมเศรษฐกิจของพรรค รวมถึงบางคนที่หายหน้าไปจากการเมืองหลายปี ก็ยังโผล่มาช่วยงานบิ๊กป้อม เช่นสัญญาสถิรบุตร อดีตนักการเมืองรุ่นลายคราม ที่ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาทางการเมืองของพลเอกประวิตร โดยมีข่าวว่าเข้าออกบ้านป่ารอยต่อแทบทุกวัน และมีเสียงร่ำลือกันว่าสัญญาเป็นหนึ่งในทีมงานที่ช่วยร่างเนื้อหาทางการเมือง ที่พลเอกประวิตรนำไปโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวหลายครั้งก่อนหน้านี้ที่พยายามชูเรื่องก้าวข้ามความขัดแย้ง ขณะที่พรรครวมไทยสร้างชาติของบิ๊กตู่ล่าสุดเปิดตัวทีมเศรษฐกิจที่พลิกโผเล็กน้อย เพราะเดิมทีคาดกันว่าหัวหน้าทีมคือสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน แต่สุดท้ายกลับเป็นหม่อมหลวงชโยธิตกฤษดากร ซึ่งโปรไฟล์ไม่ธรรมดา กับดีกรีผู้แทนการค้าไทย และมีประสบการณ์ทำงานในองค์กรขนาดใหญ่มากมาย เช่นประธานกรรมการบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทหลักทรัพย์ เจ พี มอร์แกน ประเทศไทย กรรมการบริษัทปตท.จำกัดเป็นต้น ส่วนสุพัฒนพงษ์นั้นไม่ได้มาเป็นหัวหน้าทีม น่าจะเป็นเพราะยังเป็นรัฐมนตรีอยู่ ทำให้ไปช่วยหาเสียงได้ไม่เต็มที่ แต่ก็ยังเป็นทีมเศรษฐกิจของพรรคบิ๊กตู่ โดยมีข่าวว่าพลเอกประยุทธ์ยังไม่หยุดการดึงบุคคลต่างๆมาเสริมทัพที่รวมไทยสร้างชาติ ที่น่าสนใจมีกระแสข่าวว่าบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา อดีตผบตร.ก็เตรียมมาเปิดตัวเข้ารวมไทยสร้างชาติ แต่สุดท้ายดิวล้ม เพราะระหว่างกำลังจะเข้ามา ปรากฏว่าเมื่อ สิบสี่ มีนาคม ถูกปปช.แจ้งข้อกล่าวหาเอาผิด กรณีสมัยเป็นผบตร.ในคดีซื้อรถยนต์ไฟฟ้าตรวจการวงเงิน เก้าร้อย ล้านบาท จนเรียกเสียงวิจารณ์กันแซดว่ามีสัญญาณพิเศษสกัดพลตำรวจเอกจักรทิพย์ไม่ให้มารวมไทยสร้างชาติใช่หรือไม่ ท่ามกลางกระแสข่าวดิวป่ารอยต่อระหว่างอนุทินจากภูมิใจไทยกับบิ๊กป้อม พลังประชารัฐเพื่อสร้างขั้วอำนาจใหม่ เพื่อรอตั้งรัฐบาลใหม่หลังเลือกตั้งที่กำลังฮือฮาในเวลานี้ สมการขั้วอำนาจใหม่ดังกล่าว บิ๊กตู่และรวมไทยสร้างชาติอาจตกขบวนรถไฟ